สนุกไหมครับวันนี้
สนุก
สนุกจริงเปล่าผมไม่เชื่อ
จริง
ขอบคุณมาก เออขอบคุณมากครับ เทศเทศเทศดีใจมากครับเทศร้องไห้เหมือน baby เลยอ่ะ แบบดำเอสโซหายไปไหนไม่รู้ เมื่อกี้คือแบบ
เหลือแต่ เป็นนะเหลือเป็นกลับมาเป็นน้องเทศ
พี่นายก็ทุกคนแหละ ทุกคนร้องร้องไห้หมดอ่ะ คือ มันใช่มันสนุกอ่ะมันเออรู้สึกดีพอมันเหมือนเรารู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราทำแล้วเรา happy กับรอบนี้มากๆอะมันก็เลยแบบ ออกมาหมดเลยให้ทุกคนได้ดูใช่
เก่งมากเก่งเก่งมาก
แล้วมีใครดูเอ่อมากกว่าสองรอบไหมครับ
สองรอบพอดี
สามรอบมีไหมครับ สี่รอบไหมครับห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบ แปดรอบ
ร้อยรอบ
เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ไม่มี
ทำไมฮะทำไมเก่งมากครับ เบื่อดำเนี่ยครับ จำจำบทผมได้ไหมครับ มันมันไม่เยอะครับผม
มันเยอะมันดีมันดี
ร้องร้องเพลงโหดร้ายได้ไหมครับพี่
มันดี
ร้องเป็นไหม
ลองขึ้นมาก่อน ลองขึ้นมาก่อน
สู้กันเราทุกคนเสี่ยงตาย สู้กันต้องมีคนโชคร้ายอันนี้ได้ยินผมปะ
ได้ยิน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้มันมี bass boost ด้วยว่ะ มันจะดีไหมถ้าผม boost มันไม่ดีนะ ฮัลโหล เออโอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ จริงๆ ขอบคุณมากๆที่มาเอ่อผมก็ไม่นึกว่าผมจะมีโอกาสแบบเล่นละครเวที เลยเอ่อ แล้วก็ดีแบบ happy มากๆ รู้สึกว่ามันเป็นบทที่ เหมาะกับ ความสามารถของผม แล้วก็ประสบการณ์ของผมในตอนนี้ผมผมแบบ happy มากๆ รู้สึกโชคดีมากๆ
เก่ง
ใช่
เก่งมากเก่งมาก
ใจที่ชอบจริงๆนะดีใจมาก
เก่งเก่งมาก
อยากให้เล่นอีกไหมครับ
ยาก
เอาเรื่องอะไรดีครับ
แล้วแต่เพศ
แล้ว
<laughs> แล้วแต่เทศ
แล้วแต่บอย
แล้วแต่เทศเออ
แล้วแต่พี่บอย
แล้วแต่พี่บอ
เลยบอก
ย เอ่อ อะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเขาว่าไงครับ ไม่รู้ต้องถามไม่ต้องเช็คดู เขาอาจจะไม่เอาก็ได้ไม่รู้
โอ้โห
โอ้ย รอครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก เอ่อผมอยากฟังแบบ feedback ของคนที่ดูรอบแรก ๆ แล้วก็รอบท้ายๆแบบมันมีอะไรเปลี่ยนไปไหมครับ
เสียงเสียงชัดขึ้นชัดขึ้น
มี เสียงแบบมันอะไรดี
ชัดชัดขึ้นเลย
ชัดขึ้น
ใช่
กล้ามใหญ่ขึ้นเนาะ
กล้ามก็ชัดมาก
มันมีพี่เอ่อเขาชื่อพี่ออฟเขาเป็นพี่หมู่มวลคนหนึ่ง ที่เล่นเป็นพลหลังวังครับในฉากแรกๆอ่ะ เอ่อเขาแบบหุ่นเขาโคตรโหดอ่ะ แล้วคือผมมาถอดเสื้อคนแรกใช่ไหมแล้วเขายืนข้างๆผม แล้วเขาก็ถอดเสื้อแล้วถอดเสื้อปุ๊บผม drop ทันทีเลยครับ
ไม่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 
ผมก็เลยแบบ ห้ามยอมเขาจริงๆ ผมก็เลยแบบขยันเข้ายิมทุกวัน
โอ้
ใช่
มองแต่เทศมอง
อะไรนะฮะไม่บอกคนอื่นเลย
มองแต่เทศมองแต่เทศ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ อะไรนะฮะ ผมไม่รู้ ผมกินเนื้อสัตว์ทุกทุกทุกชนิดในโลกนี้นะครับผมใช่
<laughs>
ว่าเออใช่วันวันนี้ผมช่างแม่ง
โอ้ โอ้
<laughs> ไม่รู้ว่าโน้ตสุดท้ายเพี้ยนหรือเปล่าวันนี้แต่รู้สึกนิดนึงว่าเพี้ยนแต่โอเคอยู่แต่เสียงผมก็เออ
โอเคโอเค
เขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ ผมพูดไม่ชัดร้องไม่ชัดใช่ไหม
เฮ้ยชัด
ช้าช้าแล้วเก่งมากเก่งเก่งเก่ง
เออ ชัดขึ้น มันจะมีสองคำอ่ะที่คือจริงๆมันเป็นคำภาษาอังกฤษเนาะแบบ knock แล้วก็ sharp เล็กคือ
เล็กขูดชาร์ป
sharp มันต้อง sharp เนาะแต่ผมจะติด sharp right
ใช่ใช่ใช่นิดเดียวนิดเดียว
ผมก็จะแบบ แค่เล็กกู sharp sharp กูไม่เห็นกูแล้วกูต้อง knock
<laughs>
knock คือ is knock แต่มันไม่ได้มันต้อง knock
อื ม
ผมว่า knock โดนแซวแล้ววันแรกใช่ ใช่ใช่ ไม่ได้เจอทุกคนมานานมากเลยรู้สึกแบบ
อืม
ทำตัวไม่ค่อยถูก
นาน
มาก
คิดถึง
<laughs> ใช่เจอแค่บนเวที แต่เดี๋ยวผมบอกเลยว่าปี นี้ปีหน้าจะมี จะมีเซอร์ไพรส์มีมีอะไรเยอะครับมีอะไรเยอะมีอะไรเยอะเยอะเยอะ
ว้า ว
เร็วๆ
ก็ก็ฝากฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้า
แล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งผมนะครับอย่าเพิ่งหายไปไหน
ไม่ทิ้ ง
อย่าเพิ่งทิ้งผม ปีนี้ก็ปีนี้เดี๋ยวต้องเริ่ม ทำงานแล้วปีหน้าทุกคนก็อาจจะเห็นใช่ไหมฮะ
ว้าว
อ่า
ถ่ายละครออกมา
หลังจากเรื่องนี้
เอ้ย
ก็ไปถ่ายละคร
เอ้
ก็ผมไม่ได้พูดนะ
ย พูด
ผมไม่ได้พูด
เราต้องพูดแล้วให้เทศพยักหน้า ถ่ายละคร
อื
เอ้
ม
ย
ไม่รู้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 
ไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ อืมแต่ที่รู้อยู่คือเดี๋ยวผมต้องกลับไปอังกฤษว่าพ่อผมย้ายกลับไปแล้ววันที่สิบหก
อื
เดือนนี้ปะ
ม
เอ้ยเดือนวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเกา
สิบห้ก สิบหกที่ผ่านมาคุณพ่อเพิ่งย้ายกลับไปอังกฤษ
อ๋อ
เดี๋ยวผมอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปหาเขาแล้วก็น้องชายน้องสาวที่นู่น อีกสามอาทิตย์
โอ
เออ
้ไปถึงนานจัง
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวทำเยอะเดี๋ยวทำเยอะเดี๋ยวผมไปพูดภาษาไทยกับ my grandma grandpa oh what pardon อยากได้อะไรไหมครับจากอังกฤษ คอนเทนต์ได้อยากได้พี่เทศพี่เทศยังอยู่นี่
อยากได้ลอนดอนอาย
London Eye เออได้ได้ได้ก็คือมีใครแบบรู้สถานที่ไหนไหมครับที่อังกฤษที่มันน่าไปแบบพวกแบบคาเฟ่ถ้าถ้าถ้าอยู่ซื้อเครื่องบินให้ไอ
รู้จักแต่บิ๊กเบน
อื
ไปนะจริงๆซื้อเอ่อตั๋วเครื่องบินครับ
ม
โอ้บ้าโอเคอ่ะโอเคบ้า maybe สองชั่วโมงมั้งสี่สามสามชั่วโมงมั้งอ่าได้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 อะไรนะครับสนามบอลอ๋อได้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 ถ้าเขาให้ผมเข้าไปเดี๋ยวผมพยายามเสียตังค์ก็เข้าได้ได้เออรอเช็คเข้ากันไม่มี <laughs> ได้เลยมีมีใครมีคำถามอะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องที่ทุกคนเพิ่งเพิ่งดูไปมีข้อสงสัยอะไรไหมครับตรงไหน
สุดท้ายแล้วดำข้ามดำข้าม
ดำดำดำเป็นคนใช่ใช่เฉลยเฉลย
เออสุดท้ายแล้วดำเป็นคนฆ่าหรือเปล่า ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
อ้าว
แล้วเดินผ่านทำไม
ผมถามผมถามพี่ๆเขาทุกคนตอบไม่เหมือนกันสักคนเลยครับเขาจริงๆเขาเขาบอกว่าแล้วแต่แล้วแต่คุณเลยว่าแบบ
แล้วแต่จะมองแล้วแต่มุมมอง
คุณตีความว่ายังไงฮะ
แค่เดินผ่านเฉย
คือพอดีผมมันต้องออกจากซ้ายแล้วผมดันเข้าซ้ายไงมันก็เลยต้องวนแล้วก็มันเออใช่มันผิดผิด
อ๋อ
mark ก็เลยแบบต้องเออใช่
อ๋อแล้วเขาด้านหลังด้านหลังมันไม่มีเดิน
อะไรนะใช่ก็ก็แล้วแต่ว่าตีความยังไงผมก็แบบแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันก็ตีความไม่เหมือนกันเรื่อยๆแบบวันนี้เออรู้สึกว่าอยากฆ่าว่ะเออวันนี้ก็ฆ่าบ้าง
ๆเอา เอาเอา
วันวันถัดไปก็ไม่ไม่ไม่ใช่ก็เออก็ปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาไปแต่เขาโดนยิงเรียบร้อย
ครับผมอะไรนะฮะ
โดน
ใช่
อ่ะใช่
ใช่
ใช่
ไม่โดนยิง
ใช่ใช่
มีคำถามอื่นไหมฮะมีมุกอะไรไหมครับผมไม่ได้เล่นมุกกับทุกคนมานานมากเลย
เอาไปน้องบีไป
ผมอาจจะเก่งขึ้นแล้วนะภาษาไทยผมพัฒนาขึ้นนิดนึง
มาหนุก
อยู่กับแก๊งนี้ <laughs> โอ้โหได้คำศัพท์ใหม่เยอะมากๆเลยครับเอ่อมันเป็นคำศัพท์คำศัพท์ที่น่าจะออกไม่ไม่ค่อยได้ <laughs> พูดไม่ค่อยได้
อ๋อ
เอ่อแต่มันก็สำคัญ <laughs> เอ่ออะไรดีอ่ะก็มีมุกแบบว่าอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้วโอเคเอ่ออันนี้คือมุกของบูมนะครับผมต้องให้เครดิตบูมก่อนนะครับแต่เขาบอกผมว่าผมใช้ได้เอ่อเขาบอกว่าโอเคปลาอะไรหล่อที่สุดในโลก
เตรียมเลยนะเตรียมเลยนะ ปรากฏว่าเป็นเทพอ้า
ปรากฏว่าเป็นผมไม่แบบแล้วแต่ว่าเป็นใครเออใช่
เออ
ครับแค่นี้ครับนี่คือมุกผมครับ ตอนผมได้ยินครั้งแรกผมแบบช็อกมากแบบเฮ้ยคิดได้ไงวะ
มุกเก่า มุกเก่าแล้ว
แบบแม่งทำไมมันดีจัง
มุกเก่าแล้วไม่อัปเดตไม่อัปเดตไม่อัปเดตเก่าแล้ว
มันเก่าเหรอ เนี่ยโทษไอ้บูมเลยไม่โทษผม
อ้า วเก่าแล้ว
มีแค่นี้มีแค่นี้นะครับ ใช่ที่จำได้มีแค่นี้ว่ะ ฮะ ครับโอ้ขอบคุณครับ
โอ้โฆษณาอะไรวะพรีเซนเตอร์ทิชชู่ต้องเข้า
ใช่ใช่ทิชชู่แบรนด์ไหนก็ได้นะครับ ทิชชู่เข้าได้ครับทิชชู่ยังไม่มีครับ
เออ
แต่
แต่โอ้
เออ วงแขนหอมคู่สุภาพเจ็ดสิบสองชั่วโมง
เออโอ้ โห
นี่มีเงินนะครับ ขายของขายของนี่เบเบนนี่เบเบนขายของ
ต้องทำท่าต้องทำท่า
มันไม่ดีมันจะไม่ดีอะตอนเนี้ยผม ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ทาไงผมลืมทา ใช่
ไม่มันอยู่ได้ทั้งวัน มันอยู่ได้ทั้งวันไม่มันอยู่ได้ทั้งวัน
อ๋อใช่ ทำเช้าทำเช้า เจ็ดสิบสองชั่วโมงเลย
โอ้
ไม่ได้อาบน้ำครับเพราะว่าผมมีเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ ย
อาบน้ำดิ เขาบอกตัดทิ้งไม่เอาไม่เอา เออ ครับผม แอคหน่อยเอาแอคอะไรดีครับ ถ่ายละครเมื่อไหร่ไม่รู้ครับ ผมยังไม่รู้ผมยังไม่รู้ อะไรนะครับ
โอ้ละเนาะ
อันนี้อันนี้ถนัดครับ โอ้ละละ วันละพาย เอออ๋อเขาร้องว่าอะไรนะเออนั่นจะได้เคยเจอเออเขาร้องว่าอะไรนะบูมอ่ะ ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงไปเคยหดเคยหิวเคยเหนื่อยด้วยกันใช่ เคยเหนื่อยด้วยกันใช่ เราชอบชอบเพลงไหนเป็นพิเศษไหมครับแบบเพลง ขอเพลงอันดับหนึ่งแล้วอันดับสอง
ปีศาจปีศาจ
โหดร้ายไม่นับครับเพราะว่ามัน ก็อยู่แล้ว
โอ้ย
อันไหนนะ
มีเพลงอะไรแล้วลืม
เราซ้อมแค่เลงสนุก
เออ
สนุก
อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่ มันผมมันสายไปแล้วอ่ะมันพลาดไปแล้วอ่ะ มีแค่รอบเดียวรอบสุดท้ายครับมันมี
ทัน
อ่ะโอเค
เรียบร้อยโดน
โอเค
เราสองคนสนุก
โอ้ย นี่นี่วรภาวรภาวรภา
เออ
แล้วมันมีหน้าผมไหมอะ
มี
นอกจากนี้ใช่ไหมี
ม
ไม่บนนี้อ๋ออยู่ฝั่งนี้เหรอ อ๋อเออ แต่ตอนนี้ผมปวดคิ้วมากเลยผมแบบโกรธทั้งวันทั้งคืน
หน้าแบบ
เออเนี่ยแบบ
โกรธใคร
ใช่ โกรธไป
โกรธสุด
เนาะ โกรธใคร คุณไม่รู้เรื่องเหรอฮะเมื่อกี้ เออเนาะใช่ไหม ไฟไฟมันสว่างดำก็เลยแบบมองไม่เห็นนะ ออกแล้วครับเดี๋ยวออกแล้วครับ Yeah เออ ครับเกียรตินิยมเกียรตินิยมสอง
ๆโอ้เก่งมาก
What what ไม่ไม่คืออะไรอ่ะ
อะไร รถแห่รถแห่
ไม่รู้จัก
เออเออเออ
ผมต้องทำยังไงวะ โอ้แล้วเนาะ ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้เขามันคืออะไรอ่ะอ๋อคือแบบฉลอง
ใช่ celebrate
ได้ yes celebrate ได้ครับ
ไปซื้อ
ได้
เซิร์ฟเลย
ได้
ลำหน้าครับลำหน้ารถแห่เต้นหน้ารถแห่
ผมโอเคไม่รู้อ่ะพี่กบโอเคไหม ได้โอเคพี่กบได้ผมก็ได้ โอเค ใช่เพิ่งคือผมมันลุ้นมากๆเพราะว่าไอ้วิชาของเทอมที่แล้วคือผมเหลือแค่สี่วิชาแล้วก่อนที่วิชานั้นมันจะออกมาคะแนนผมมันไม่ถึง มันคือเพราะไอ้สี่วิชานั้นที่ทำให้ผมได้อันดับสอง
อืม
ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่งั้นไม่ได้อันดับอะไรเลย เออผมอาจจะเล่าไม่ไม่ถูกเออ
ถูกแล้ว
นั่นแหละ ใช่ แต่ว่าเอ่อ อะไรนะ ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวผมมีเรื่องอยากเล่าอีกเรื่องนึง ไม่ไม่ผมแค่จะเล่าว่า ผมแค่อยากเล่าว่า
คิดถึงคิดถึงคิดถึงเนาะ
อ๋อ
อุ้ยพี่ขอ
ทุกคนทักทายพี่พี่เขาหน่อยพี่พี่เอ๋พี่เอ๋พี่เอ๋ พี่เอ๋เป็นคนที่คอยดูแลผมหลังเวทีคือจะดูแลนักแสดงเด็กแล้วก็ดูแลผมก็
อ้าว เด็กยังเด็กอยู่
เหมือนกัน สูงกว่า ก็ถามว่าดื้อไหมดื้อไหม ประกบเงินสดเองเงินสดเอง ไม่ดื้อ มาจิ๊บจิ๊บจะจิ๊บ อ่าเรื่องที่ได้มาเลยครูอาจารย์ผมอะเขาเขามาดูละครเวที
อื
แล้วเขาเขาบอกว่าชอบเขาเป็นแบบว่าเอ่อนักเขียนใน
ม
I think what Bangkok Post right Bangkok Post เขาเป็นนักเขียน Bangkok Post
โอ้
ใช่ชื่อชื่อออลงกรณ์ถ้าว่างๆก็ไปอ่านดู ใช่
ก็เลยได้เอง
อะไรนะ ฮะ ใช่ใช่ เออชื่ออลงกรณ์ครับครับแค่นี้แหละครับขอบคุณมากที่ฟังเรื่องของผมครับ
โอเค
ไม่ไม่ไม่ผมไม่อยากพูดครับแต่มันก็อาจจะมีอะไรนิดนึง
อ๋อ
ผมไม่รู้ผมก็ผมก็เห็นเขาเนาะ แทนที่ผมจะขอบคุณพี่บอมผมขอบคุณอาจารย์เลยบอกขอบคุณมากอาจารย์ ขอบคุณมากที่มาดู ใช่ใช่ เขาเขาเขาซื้อเองเขาซื้อเขาเป็นเขาเป็นแบบเขาชอบดูละครเวทีอยู่แล้วเขาเป็นแบบใช่เป็นแฟนของรัชดาลัยอยู่แล้วครับใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วเต็มสิบให้เรื่องนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อย ร้อย
สุดยอด ให้หมื่นเลยเหรอ โอ้
อ้า
ใช้คำว่าเสียเลยเหรอครับใช้คำว่าเสียเลยเหรอ
คุ้มคุ้มคุ้ม
อ่าโอเคถึงเวลาแล้วมา ผมว่าเราชนะ โอ้ยเหนื่อย หนึ่งสองสาม แล้ว
แล้ว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณจริง
โอเคครับ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณ
ครับเก่งมากๆครับ
มาก